สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกๆคนวันนี้นะคะเจ๊ก็มาชำแหละรถลูกค้านะคะ
เปลี่ยนแล้วเสียดังกว่า
ตอนแรกลูกค้าบอกว่าจะเปลี่ยน บูชแท่นเครื่องนะคะ แต่พอช่างมาเช็คดูแล้วโอ้โห มันไม่ใช่บูชแท่นเครื่องนะคะ มันเป็นนี่เลยค่ะ โช้คก็ตายสนิทเลยค่ะนะคะ แล้วก็แหลกนี่ก็แบบแทบจะแยกร่างเลยนะคะอู้เบ้าชงเบ้าโช้คไปหมดเลยค่ะทุกคน เจ๊ก็เลยจัดการเปลี่ยนให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ เปลี่ยน rack ให้นะคะ rack เราเลือกใช้ยี่ห้อ GSP นะคะ รับประกัน 1 ปี โช้คเราก็เลือกใช้เป็นโช้คโตคิโกะให้นะคะ ซึ่งโช้คโตคิโกะเนี่ยถ้ามี คุณภาพนะคะ เทียบเท่าของแท้เลยนะคะ เบ้าโช้คอัพเจ๊ก็เลือกให้ลูกค้าแบบอย่างดีเลยนะคะ เป็น RBI นะคะ แล้วก็ชุดช่วงล่างนะคะ เจ๊ก็เลือกเป็นของไอชินให้นะคะ ถ้าใครได้ใช้ไอชินเท่ากับว่าได้ใช้ของแท้เลยนะคะ ลูกค้านะคะซื้อลูกหมากกันโคลงนะคะ แล้วเจ๊ก็แถมยางกันโคลงให้ด้วย แล้วยางกันโคลงตัวนี้เจ๊ทำมาเพื่อแถมให้พี่ๆทั้งเท่านั้นนะคะ เพื่อจะได้ประหยัดในการซ่อมนะคะ เจ๊เลือกของดีๆให้ลูกค้าเลยและอุปกรณ์นะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์โช้คนะคะ นี่เจ๊ให้ความสำคัญของยางกันกระแทกโช้คมากๆเลยนะคะ ยางกันกระแทกโช้คอ่ะเจ๊ให้ลูกค้าเลือกใช้ของแท้นะคะ แล้วยางกันกระแทกโช้คลูกค้ามาเป็นยังไงลูกนี่ไปเลยนะคะ ถ้าเราใช้ของไม่ดีนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนยางกันกระแทกโช้คเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ